เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้
ปวดหัวเข่าทั้งสองข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินเดินไม่ไหวอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ปวดหัวเข่านี่ทั้งสองสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะจะเดินลำบากสิบสามปีได้
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้ สุดคุ้มเลยแบบนี้ค่ะ
ครับผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อ
มาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไรที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืม ค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะเออ
<laughs> มั่นใจ
มั่นใจเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลย
พี่นอนท่านี้ทุกวันค่ะคือนอนมองเพดานทุกวันน่ะ
นอนท่านี้ทุกวันคือ อืม นอนมอง
เห็นคนอันเนี้ยก็เดินเราก็เดินไม่ได้เราก็นอนมองอ่ะ
อืม อืมค่ะ
แล้วเวลาพี่ลุกขึ้นน่ะ
อ่า ลุกนะคะ จะ
ขามันจะพับไป
อืมพับพับ
ขามันจะพับไปคือพับลงไปเราเดินไม่ได้
ค่ะ อ๋อ คือแขนขาอ่อนแรงเลยใช่ไหมแล้วเวลา
ใช่ถ้าเดินอ่ะพี่จะจับอย่างเงี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่ม
อ๋อ
ทิ่มขามันจะเดินคือเราต้องเขย่งขาไปข้างนึง
อ๋อ ค่ะ
เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วพี่เดินอย่างเงี้ยค่ะเวลาไปเข้าห้องน้ำต้องเขย่งข้าง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาเราใช่ไหมอืม
ใช่ ใช่มันทิ่มข้าง ขาข้างนึง
อ๋อ ค่ะ
ถ้าถ้าเรายืนเต็มเท้ามันก็จะล้มทันทีเพราะหนึ่ง
อืมมันก็จะล้มพับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานดีบูลแล้วคะจะเป็นยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
เดินได้เต็มเท้าขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนเงี้ย
ค่ะ
เราลุกขึ้นมาเรา
ลุกได้เลย
เราเราไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเราลุกขึ้นยืนได้เลยแล้วเดินได้เลย
อ๋อ ลุกได้เลยแล้วเดินเต็มเท้า อ่ะ เดิน
ใช่
ตอนนี้เดินได้คล่อง
เดินได้เลย
คล่องขึ้นนะคะ
ใช่แล้วพี่ก็ออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อ
ทานไปได้แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาการที่พี่เจ็บร้าวตามขาเนี่ยมันหายไป
อืม อืมค่ะ หายไปแล้วนะคะ
เหมือนเหมือนกับพี่ไม่เป็นอะไรเลยใช่
อ๋อ ค่ะเดินเดินลองเดินไวๆหรือมันจะวิ่งให้ดูได้ไหมคะ อ่ะ ลองเดินไวนี่นะคะก็เป็นหน้าตาของคนที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วว่าหายปวดเดินได้คล่องกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขออกกำลังกายได้นะคะ
ค่ะใช่
ปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็งเกร็งชา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืม นาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้
พอมารู้จักกับดีบูนก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะ เพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ปวดหัวเข่าทั้งสองข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เดินเดินไม่ไหวอะค่ะ
อือฮึ เดินไม่ไหวเป็นระยะเวลามา
เดินไม่ไหว ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่า ใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ลำบากมากค่ะ
อือฮึ ขึ้นบันไดเป็นยังไงบ้างคะพี่มีอาการแบบไหนบ้าง
โหขึ้นบันไดทรมานมากปวดดึงตัวเองค่อยๆขึ้นมาก้าวทีละหน่อยละหน่อย
ไต่ราวใช่ไหมคะอืม
ไต่ราวขึ้นมาเลยค่ะเวลาขาลงก็ไต่ราวลงบางทีก็กระถาทรมานทรมานจริงๆ
อืม เสียวไหมคะ
เสียวหัวเข่าอะเสียวแล้วก็ปวดถ้าเดินในเวลาเดินแล้วมันจะเสียว
อืม ปวดมาก อือฮึ
ถ้านั่งห้อยขานานๆนี่มันจะตึงหรือยืนไม่ถึงห้านาทีนี่จะตึงทนทนไม่ไหวต้องนั่งก็นอนนอนอย่างเดียวชะลอมากินยาประคองมาพอดีมาเจอดีบูนก็ลองทานยามาเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะแล้วก็ลอง เอ่อ ทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานผลิตภัณฑ์ดีบูลล่ะคะ
เพราะดูแล้วจากที่ที่ในในในรีวิวแต่ละรายเนี่ยเป็นอาการเหมือนเหมือนกันไหม
อืม แล้วเป็นยังไงคะ หลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงค่ะจริงอย่างที่เขาพูดมากเลยค่ะ
จริงเลยนะอ๋อ ค่ะ อืม
มั่นใจมากเลยค่ะพอยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ ยิ่งได้ทานยิ่งมันจะหายจริง
ค่ะ
ปวดจริง
หายจริงหายปวดจริงเดินได้คล่องทุกวันนี้เดินได้คล่อง
เดินได้คล่องไหมคะทุกวันนี้ ขึ้นบันไดนี่คือแบบว่าไม่ต้องไต่ราวแล้ว
ขึ้นสบายเลยค่ะไม่ต้องไต่ราว
โอ้โห นี่นะคะเป็นผลลัพธ์นะคะ จากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ ที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
ประมาณซองที่ ที่สองอ่ะ
ซองที่สองเท่านั้นเองนะคะหมายถึงว่าวันที่สองก็ดีขึ้นแล้วนะคะก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ
ครับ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  ครับครับ ครับหายไป
หายไปเลยเราสัมผัสตั้งแต่สองซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับครับ ครับครับ
จากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเดินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับ ครับไม่ปวดแล้วเนี่ย
ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะอ่าโอเคค่ะ
ไม่ปวด
ตอนนี้ค่ะ มีความประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ดีบูลบ้างคะ
อ๋อพอกินแล้วมันเห็นผลนะครับ
กินแล้วมันเห็นผลนะคะ
ครับ
ก่อนที่หลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลค่ะ หลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวด หัวเข่านี่ทั้งสองทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะจะเดินลำบาก มันเสียวมันมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยสิบสามปีได้
สิบสาม
ประมาณ
ปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะ แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ขนาดเราสั่งแค่สิบซองเนี่ย
ค่ะ จากที่ว่าการปวดหนักนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคือปวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ฉันไปเพียงแค่สิบซองนะคะ
ครับ
หลวงพ่อนะคะ สุขภาพดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เรียกได้ว่าประทับใจ
ก็สุข อาตมาก็ขอขอบอกโยมกันแล้วกันนะแต่ลองดูโยมสองห้าซองนี้ก็รู้แล้วโยม
ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ตอนนี้ที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะ กระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะ ภาวะที่เกี่ยวกับกระดูกเสื่อมนะคะ ดีบูนช่วยฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีหลายๆเคสนะคะ ออกมารีวิวว่าสินค้าดีจริงนะคะ ซึ่งสินค้าตัวนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กจะมาตอกย้ำนะคะ ว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะได้ของแท้แน่นอน และบุ๊กก็เป็นโค้ชประจำสำนักงานใหญ่ด้วย แล้วตัวบุ๊กนะคะก็เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทย สั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะ ลองถูกที่เดียวเลยนะคะ ดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดี